สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถสินค้านะครับวันนี้ มาดูรถหินนะครับรถบรรทุกหินจาก วิหารแดงนะครับปลายทางสุพรรณบุรี เป็นขบวนพิเศษนะครับขบวนพิเศษหินที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า ตอนนี้นะก็กำลังจะเข้ามาทำสับเปลี่ยนที่สถานีชุมทางบางซื่อนะครับ รถก็จะเข้าในชานชาลาที่หนึ่ง แต่วันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษนะครับ แต่เพื่อรถไฟเราทำได้นะครับยอมตากแดดนะ นี่นะครับสถานีชุมทางบางซื่อ วันนี้ฟ้าใสเลยนะครับ ฟ้าใสเมฆก็สวย ทางด้านสถานีกลางเนี่ยก็มีผู้คนนะครับมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะ แล้วก็เห็นรถเต็มเลยนะครับ สำหรับตอนนี้ขบวนหินนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า วิหารแดงสุพรรณบุรีนะครับ จะเข้ามาในชานชาลาที่หนึ่งแล้วนะ หัวรถจักรนะครับ เป็น Alsthom เครื่องเดิมๆนะครับ ค่อยๆไหลเข้ามาแล้วนะ มาแล้วครับ ก็เป็นรถตำนานแม่น้ำยมนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะสี่สองหนึ่งแปด คันนี้ก็มีประวัติอันสุดยอดนะครับ ตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำยมนะ ใครอยากรู้ประวัติของคันนี้เนี่ยก็ลองไป หาดูนะ วันนี้ทำรถหินครับสี่สองหนึ่งแปด ตอนนี้จอดแล้วนะ ตอนนี้ก็จะทำการปลดรถจักรดีเซลนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนหัวหรือเปล่านะครับหรือว่าจะใช้หัวเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ
อีกสักครู่ชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถจักรวิ่งผ่านในชานหนึ่ง ชานชาลาที่หนึ่งรถจักรจะวิ่งผ่าน
ตอนนี้พนักงานนะครับทำการปลดรถจักรสี่สองหนึ่งแปดออกจากขบวนนะครับ สี่สองหนึ่งแปดเร่งแล้ว ไปแล้วครับผม
จะเดินผ่านไปมาในชานชาลาที่หนึ่งรถจักรจะวิ่งผ่านชานชาลาที่หนึ่งรถจักรวิ่งผ่าน
นะครับเดี๋ยวรถจักรเนี่ยก็จะวิ่งผ่านในชานชาลาที่สองอีกทีนะ ตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำยมนะครับ Alsthom สี่สองหนึ่งแปด นะครับตอนนี้เราย้ายมาอยู่บริเวณชานชาลาที่สี่นะครับ มาดูหัวรถจักร Alsthom สี่สองหนึ่งแปดวิ่งผ่านในชานชาลาที่สอง มาแล้วครับผม
ชานชาลาที่สองรถจักรจะวิ่งผ่าน
โอ้สีเดิมๆด้วยนะครับสวยงามอะ ฟังเสียงต้อมเดิมๆนะครับฟังเสียงต้อมเดิมๆ นี่นะครับริ้วบตขที่จอดอยู่นะ น่าจะมีอยู่ประมาณสิบกว่าคันนะผม ตอนนี้นะครับรถจักรได้มาแล้วนะครับรถจักรที่ทำขบวน หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้านะครับ ก็เป็นปู่สี่ศูนย์ศูนย์ห้านี่นะครับ คาดว่าอาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับในการเร่งเครื่องทำลมนะ แล้วก็ต่อท่อลม นี่นะครับริ้วบตขเนี่ยหรือรถโบกี้เทข้างนะก็มีสีที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็มาฟังเสียงรถจักรเร่งเครื่องนะครับ อ่านะรถจักรเนี่ยก็เร่งเครื่องทำลมเมื่อสักครู่นะ ตอนนี้ก็แดดร่มนะครับ อ่าเนี่ยให้ดูบรรยากาศรอบๆนะตอนนี้ ท้องฟ้าเราก็ยังเห็นเมฆสวยใสนะ เพิ่มเติมก็คือแดดร่ม อ่าตอนนี้เราก็ถ่ายสบายนะครับ ก็นานๆนะจะมีรถ พวกรถสินค้ารถหินนะวิ่งเข้าไปสายสุพรรณบุรีนะ ปกติสายสุพรรณเนี่ยก็จะมีอยู่แค่รถชานเมืองนะครับขบวนสามห้าห้าแล้วก็สามห้าหกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาถ่ายไว้นะครับ อันนี้ถ้าไม่ติดโควิดนะผมจะตามไปถ่ายถึงหนองปลาดุกเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับขบวนรถหินนะครับ ขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าวิหารแดงนะครับ กำลังวิหารแดงสุพรรณบุรีนะครับกำลังจะมุ่งหน้าสู่ปลายทางสุพรรณบุรีนะครับ เพื่อทำการ โรยหินนะ กำลังจะออกจากบางซื่อแล้วครับ ก็จาก Alsthom สี่สองหนึ่งแปดก็เปลี่ยนเป็นรถจักร GEK สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ นี่นะครับ ตามมาด้วยริ้วบอทขนะครับ รถโบกี้เทข้าง กี่คันครับเนี่ย บตขนะผมนับได้จำนวนสิบสามคันนะ ไปแล้วครับผม เนี่ยมาดูครับ บรรทุกหินมาเต็มคันเลยนะครับ ช่วงนี้สงสัยนะทางสายสุพรรณบุรีเนี่ยก็น่าจะมีการทำทางนะ โอ้โหเสียงล้อ หาปิดท้ายด้วยรถบพหนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่นะครับ โอ้โหเสียงล้อโคตรเพราะเลยครับ ไปละ โอ้ทางด้านหน้านี่ก็มีรถบรรทุกล้อเลื่อนนะครับจอดอยู่จำนวนหนึ่งคันนะ เออสวยงามดีนะครับ ก็ขบวนรถนะครับออกจากบางซื่อไปแล้วก็จะผ่านโค้งนะครับตรงลงรถจากบางซื่อทางด้านซ้ายนะครับ มุ่งหน้าผ่านบางซ่อนนะครับตลิ่งชัน อ่าแล้วก็ไปถึงหนองปลาดุกก็น่าจะทำการโรยหินนะ เนี่ยตอนนานๆจะได้เห็นนะ รถสินค้าเข้าสายสุพรรณบุรีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ